CPF ครัวของโลกที่ยั่งยืน พลาสติกกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำของมนุษย์ที่ได้รับความนิยมในการนำมาผลิตของใช้มากมาย รวมถึงภาชนะบรรจุอาหาร ซึ่งการเลือกใช้พลาสติกในการบรรจุอาหารที่สัมผัสกับอาหาร จะต้องใช้พลาสติกฟู้ดเกรดที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค หากเลือกใช้พลาสติกที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดผลเสีย เช่น สินค้าไม่ได้คุณภาพ อายุการจัดเก็บสั้น และอาจเสี่ยงต่อสิ่งปนเปื้อนในอาหารด้วย พลาสติกฟู้ดเกรดคือพลาสติกที่มีความเหมาะสม ปลอดภัย และป้องกันการปนเปื้อนตลอดการจัดเก็บที่สำคัญต้องได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากลทั้งในประเทศและต่างประเทศ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF เลือกใช้พลาสติกชนิดที่ปลอดภัยสำหรับนำมาผลิตบรรจุภัณฑ์อาหาร และสามารถรีไซเคิลได้ คือ พลาสติกเบอร์ 1 PETE หรือ Polyethylene Terephthalate หรือ PET มีความใส ป้องกันการซึมผ่านของอากาศและน้ำได้ดี มีจุดหลอมเหลวสูงประมาณ 260 องศาเซลเซียส เช่น ขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำมันพืช เป็นต้น พลาสติกเบอร์ 2 HDPE หรือ High Density Polyethylene พลาสติกที่มีความหนาแน่นสูง ยืดหยุ่น ทนต่อการแตก หัก ทนสารเคมี และป้องกันความชื้นได้ มีจุดหลอมเหลวที่ 130 องศาเซลเซียส เช่น ถุงร้อนแบบขุ่น ถุงหูหิ้ว พลาสติกเบอร์ 4 LDPE หรือ Low Density Polyethylene เป็นพลาสติกอ่อนนิ่มที่มีความหนาแน่นต่ำ ยืดหยุ่นได้ดี เหนียว ใส ทนต่อการทิ่มทะลุและการฉีกขาด นิยมใช้ทำบรรจุภัณฑ์ เช่น ถุงเย็นต่างๆ ฟิล์มหดและฟิล์มยืด เป็นต้น มีจุดหลอมเหลวที่ 100 องศาเซลเซียส พลาสติกเบอร์ 5 PP หรือ Polypropylene ทนต่อความร้อนและมีจุดหลอมเหลวที่ประมาณ 160 องศาเซลเซียส ใช้เป็นวัสดุหลักสำหรับบรรจุภัณฑ์ที่สามารถผ่านการอุ่นร้อนด้วยเตาไมโครเวฟ เช่น ถาดอาหารหรือถ้วยอาหารสำหรับไมโครเวฟ หรือถุงร้อนแบบใส พลาสติกเบอร์ 7 คือพลาสติกชนิดอื่น ๆ ได้แก่ PLA หรือ Polylactic Acid ที่ CPF พัฒนาเป็นถาดพลาสติกชีวภาพ หรือไบโอพลาสติกทำจากพืชจึงเป็นวัตถุดิบที่หมุนเวียนได้ หรือ Renewable Resources และสามารถย่อยสลายได้ มาใช้กับสินค้ากลุ่มหมูสดและไก่สดแช่เย็นเป็นรายแรกของไทย CPF ให้ความสำคัญสูงสุดด้านความปลอดภัย และรักษาคุณภาพของอาหาร โดยเลือกใช้พลาสติกที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานสากลในการผลิตบรรจุภัณฑ์ ทั้งยังตระหนักถึงความสำคัญของการลดปริมาณขยะพลาสติกตลอดห่วงโซ่คุณค่า เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ครั้งต่อไปหากจะเลือกพลาสติกมาใช้ในการบรรจุอาหาร อย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์ Food Safe ไอคอนรูปช้อนกับส้อม หรือสัญลักษณ์ของพลาสติกที่นำมาผลิตภาชนะได้ เพื่อให้มั่นใจว่าบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่เราเลือกใช้งานมีความปลอดภัย CPF ครัวของโลกที่ยั่งยืน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ